นี่ ดูไว้ภาษาอังกฤษท่องได้ นี่
ของเธอที่เรียนอยู่
วิชา นาฏศิลป์ไทยวันนี้จะเป็นเรื่อง การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะเรื่องที่สองก็คือประเภทของการ รำนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยการแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นการทบทวนนะคะ นักเรียนไม่ขีด นะคะแบ่งออกเป็น5ประเภทได้แก่1ระบำ2รำนะก็คือเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือรำนั่นเองนะคะ3ฟ้อน4โขนแล้วก็5ก็คือละครนั่นเองนะคะ ซึ่ง การแสดงนะคะนาฏศิลป์ไทยเกี่ยวกับการรำเนี่ยความหมายของมันก็คือ จะเป็นศิลปะแห่งการร่ายรำที่มีผู้แสดงตั้งแต่1ถึง2คนนะคะ อย่างเช่นการรำเดี่ยวการรำคู่ การรำอาวุธเป็นต้นนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะซึ่งจะมีลักษณะการแต่งกายนะคะตามรูปแบบของการแสดง
สวัสดีค่ะคุณครู
นะคะ จะไม่เล่นเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ มีบทขับร้องประกอบการรำเข้ากับทำนองแล้วก็ดนตรีนั่นเอง นะ
มาทันไหมคะ
ต่อไปนะคะรำแบ่งออกเป็น3ประเภทรำเนี่ยแยกออกไปได้3แบบ3ประเภทก็คือ 1. รำเดี่ยวนะคะเป็นการรำที่ใช้ผู้แสดงเพียงคนเดียว นั่นเองนะคะ เป็นการร่ายรำอวดฝีมือของผู้แสดงนะเป็นการโชว์ฝีมือนะเป็นคนที่แสดงที่ เดียวเนี่ย นะคะก็คือสามารถ โชว์ฝีมือว่าเป็นยังไงอะไรนะคะมีความสามารถในการรำนะคะโชว์ฝีมือ อย่างเช่นรำพายชุมพล รำฉุยฉายรำมโนราบูชายันนะคะเป็นต้นนะคะ ต่อไป นะคะตัวอย่างภาพการแสดงนะคะรำเดียว จะมีผู้แสดงกี่คนเอ่ย
คนเดียวค่ะ
หนึ่ง
คนเดียวอย่างเช่น
เดียวค่ะ หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนหรือคนเดียวนี่เองนี่คือนี้ตัวอย่าง
คนเดียวค่ะ เดียว ค่ะ
ตัวอย่างภาพแรกเลยก็คือการทำที่มีชื่อว่า
เดียวค่ะ
รำฉุยฉายพราหมณ์ รำฉุยฉายพราหมณ์นะคะเนี่ยจะมีผู้แสดงเพียงคนเดียวนะ หรือ การแสดงแบบนี้นะคะ กินรีนะคะนางกินรีนักเรียนเคยดูละครดูหนังก็จะชื่อ นางในละครนี้คือชื่อนางมโนรานะคะจะเป็นรำมโนราบูชายัญ เป็นการเดี่ยวตัวอย่างนะคะแบบนี้เราเห็นแบบนี้ ให้รู้เลยว่าเรียกว่า รำ เดี่ยวนั่นเองนะคะประเภทที่หนึ่งคือรำเดี่ยวต่อไป นักเรียนไม่เขียน ประเภทที่สองคือรำคู่ การรำคู่จะต้องมีผู้แสดงกี่คนเอ่ยที่เรียกว่าเป็นคู่นักเรียนคะ
สองคน
สองคนนั่นเองเรียก
ค่ะ สองคนค่ะ
คู่ค่ะเยี่ยมมากค่ะสองคนนะคะ
สองคนค่ะ สองคนค่ะ
เย่ ค่ะโอเคค่ะซึ่งการแสดงนะคะท่ารำนะคะ ของ การแสดงรำคู่นั้นนะคะผู้แสดงจะ แตกต่างกันจะรำแตกต่างกันนะเพราะว่าผู้รำจะไล่ รำตามบทบาทนะคะของตนเองแต่ถึงแม้ว่าจะรำแตกต่างกันทั้งสองคนนะคะก็จะมีท่ารำที่มันสัมพันธ์กันแล้วก็สอดคล้องกันด้วยนะคะเช่นการรำรจนาเสี่ยงพวงมาลัยนะคะ จับนางสุพรรณมัจฉานักเรียนไม่เขียนหน้าจอคุณครูนะคะ ตัวอย่างภาพการแสดง รำคู่ต้องมีกี่คนเอ่ย
สองคน
สองคน
ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ
สองคนครับ
สองคน
คนค่ะ
สองคนค่ะ
ค่ะ นักเรียนไม่เขียนบนหน้าจอคุณครูนะลูกเพราะว่า เวลาครูอ่านนะคะมันจะติดลงไปด้วยนะคะเรียกว่าแบบนี้ นะคะเรียกว่ารำหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา นะคะเห็นไหมลิงตัวเนี้ยขาวๆแบบนี้นะคะนักเรียนคงเคยเห็นใช่ไหมคะตัวนี้เรียกว่าหนุมานนะคะ นี้สุพรรณมัจฉานี่
คุณครูคะหนูมันทันไหมคะ
ค่ะสุพรรณมัจฉานะคะจะเป็นนาง มีหางด้วยนะคะเป็นปลานะคะมัจฉาก็คือปลานั่นเองนะคะ
คะ
ตัวอย่างที่สองคือ การแสดงที่มีชื่อว่ารำรจนาเสี่ยงพวงมาลัยนะคะ นี่คือนางรจนา ข้างหลังใครพอจะทราบชื่อบ้างตัวละคร
ครูขาภาพค้างค่ะ
ครูค่ะภาพค้างค่ะ
ค่ะเป็นคนเขียนหน้าจอค่ะ
นี่คือเจ้าเงาะนะคะ นักเรียนไม่เขียนหน้าจอคุณครูนะคะลูก
ครูขา ภาพค้างค่ะ
ขึ้นยังคะลูก
ครูขาภาพค้างค่ะ
ขึ้นยังคะ
ขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังค้างอยู่ค่ะ
3 รำหมู่นะคะรำหมู่นะคะจะเป็นการรำที่ใช้ผู้แสดงมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะ เมื่อกี้รำคู่แค่2คนแต่นี้รำหมู่จะมากกว่า2 คนก็คือ 3
ครูขาภาพค้างค่ะ
4 5ขึ้นไปลูก
ครูขาภาพค้างค่ะ
เดี๋ยวนะคะลูก จะเน้นความสวยงามนะคะ และความพร้อมเพรียงนักเรียนไม่เขียนบนจอคุณครูนะคะ เช่นรำวงมาตรฐานรำกลองยาวนะคะอย่างตัวอย่างภาพก็คือ อย่างนี้รำหมู่มากกว่า2คนนะคะในภาพนี้มีกี่คนเอ่ย
6 คนค่ะ
6 คนใช่
3 4 5 6
แบบนี้
6 คนครับ
เรียกว่า รำหมู่ที่มีชื่อว่ารำวงมาตรฐาน นะคะแล้วก็ แบบนี้เรียกว่ารำกลองยาวจะมีกลองผู้ชายจะถือกลองยาวตีผู้หญิงก็จะรำนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนตอบคำถามคุณครูนะคะ เป็นเกมชวนคิดนะให้เลือกตัวอักษรกอไก่หรือขอไข่หรือคอควาย นะคะ การแสดงรำรจนาเสี่ยงพวงมาลัยเป็นการรำประเภทใดกอไก่ รำเดี่ยวขอไข่รำคู่คอควายรำหมู่ถ้าเป็นภาพแบบนี้ว่าอะไรคะ
ขอไข่ค่ะ
เลือกพยัญชนะ
ค่ะไข่ลำ
พยัญชนะคือข้อขอ
ค่ะ ไข
ไข่ใช่ถูกต้องเก่งมากค่ะรำคู่
่ ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนักเรียนไม่เขียนบนจอคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ข้อที่2นะคะ การแสดงรำกลองยาวนะคะเป็นรำประเภทใดขอไข่รำเดี่ยวขอไข่รำคู่คอควายรำหมู่ กอไก่ขอไข่หรือขอควาย
คอควายลำหมูค่ะ ลำหมูค่ะ
คอควาย
ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ
ลำหมู
ข้อ3
ได้ได้ได้
การแสดงรำฉุยฉายพราหมณ์นะคะเป็นการรำประเภทใด กอไก่รำเดี่ยวขอไข่รำคู่คอควายรำหมู่
กอไก่ค่ะ
ภาพนี้คือรำประเภทไหนกอไก่ขอไข่หรือคอควาย
ไก่ลำเดี่ยวค่ะภาพค้างค่ะ กอไก่ค่ะ
กอไก่รำเดี่ยวนะคะ
ไก่ค่ะ ไก่ค่ะ
ข้อ4นะคะการแสดงรำหนุมานจับนางสุวรรณมัจฉา
ขอไข่ครับ
เป็นรำประเภทใดกอไก่รำเดี่ยวขอไข่รำคู่คอควายรำหมู่ ภาพนี้คือ
ไข่ค่ะขอไข่ค่ะ ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ รำคู่นั่นเองนะคะข้อสุดท้าย
คุณครูขา คุณครูขา
คะ
ต้องเขียนไหมคะ
ไม่ต้องค่ะอันนี้ให้ตอบเฉยๆลูก สุดท้ายนะคะ การแสดงรำวงมาตรฐานเป็นรำประเภทใด กอไก่รำเดี่ยวขอไข่รำคู่ขอควายรำหมู่
แยกแยกอะไร คอควายลำหมูค่ะ
รำเป็นหมู่
ลำหมูค่ะลำหมูค่ะ
หมู่นั่นเองนะคะ
ถึงจะได้เจ็บเหรอ
โอเค
ใครเขียนครับ
ไปเขียน เลย ทวนนิดนึงนะคะก่อนที่คุณครูจะส่งนะคะจะส่งลิงก์นะคะให้นักเรียนไปทำนะคะแบบ ฝึกหัดท้ายบท แบบฝึกหัดท้ายเรื่องนี้นะคะ จะ เหมือนกับให้นักเรียน เลือกนะคะ ตอบเหมือนเมื่อกี้เลย คือจะมี รำเดี่ยวรำคู่หรือรำหมู่ในการเลือกตอบให้นักเรียนเลือกตอบได้เพียงแค่ข้อละ1คำตอบเท่านั้นนะคะ คุณครูจะส่งลิงก์ไปแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลข พิมพ์ชื่อนะคะนามสกุลแล้วก็ชั้นห้องตัวเองแล้วก็เลขที่นะคะแล้วก็ทำจะมีทั้งหมด10ข้อ
ค่ะ
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้ยากไหม พอทำได้ไหมพอเข้าใจไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
พอเข้า
เข้าใจค่ะ
ก็คือ ทบทวนนิดนึงรำเดี่ยว รำเดี่ยวจะมีผู้แสดงกี่คนเอ่ย
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนเท่านั้นนะคะหนึ่งคนถ้าเราเห็นผู้แสดงเพียงคนเดียวแสดงว่าการแสดงชุดนั้นเป็นรำอะไรคะ
เดียวเดียวค่ะ
รำเดี่ยวนั่นเองอ่ะแล้วถ้ารำคู่ล่ะเป็นยังไงเอ่ยรำคู่
สองคน
จะมีผู้แสดงสองคนใช่ไหมคะ
สองคนค่ะ
ถ้า เราเห็นในภาพมีผู้แสดงสองคนนะคะก็ ง่ายมากเลยก็คือให้ตอบว่าเป็นรำอะไรคะ
คู่ค่ะ
รำคู่เยี่ยมมาก
ครับ
ต่อไป ที่สามก็คือรำหมู่รำหมู่จะมีผู้แสดงกี่คนคะ
หกคนค่ะ สองคน
มากกว่า6 คนก็ได้แต่เริ่ม
สองคน
ไป
ตั้งแต่
สองคนขึ้นไปค่ะ
2 คน 2คนขึ้นไป
คนครับ
2คนใช่ไหม2คนใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
2 คนขึ้นไปถ้ามี2คนใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้า2คนมันเป็นคู่ถ้า2คนขึ้นไปหมายความว่าตั้งแต่3
ไม่ใช่
4 5 6 7 8 9 10 20อะไรอย่างเงี้ย
สองคนขึ้นไป
นะคะแสดงว่าเป็นรำอะไรคะ
ตำหมูค่ะ
รำหมู่นั่นเอง รำหมู่นั่นเอง พอทำได้ไหมพอทำได้ไหม คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ ค่ะ ได้ค่ะ
ทำด้วยตนเองด้วยนะ คุณครูไม่เห็นหรอกว่านักเรียนทำเองหรือผู้ปกครองเป็นคนทำแต่ว่าคุณครูอยากให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองไม่ได้ คะแนน ไม่ได้คะแนนเต็ม10ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ตัวเองว่าเราเรียนวันนี้เข้าใจไหมแต่ทำได้10คะแนนก็เป็นผลดีกับเรียนแสดงว่านักเรียนเข้าใจที่ครูอธิบายนะคะที่เรียนมาได้ผลประโยชน์จากการเรียน ดีแล้วนะคะ ทำด้วยตนเอง นะคะให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังก็ได้นะคะแต่ไม่ให้แต่ว่าเราเลือกตอบเองแบบเมื่อกี้ที่คุณครูอ่านให้ฟังว่าการแสดง นะคะรำฉุยฉายพามเป็นการแสดงประเภทใด กอไก่รำเดี่ยวขอไข่รำคู่ขอควายรำหมู่เนี่ยให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังเผื่อนักเรียนบางคนยังอ่านไม่ได้นะคะให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟังได้แต่ว่านักเรียนเลือกคำตอบเองโอเคไหม
โอเคค่ะ
แล้วเวลานักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะ
โอเค ค่ะ
ว่านักเรียนทำเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะ โอเคแล้วเดี๋ยววันนี้นะมีใครสงสัยไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะพร้อมที่จะไปทำแบบทดสอบแล้วใช่ไหมลูก
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวจบตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูส่งลิงก์แบบทดสอบไปให้นะคะ โอเคไหม
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
วันนี้ถ้าไม่มีใครสงสัยคุณครูนะคะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า
คุณครูสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบ
สวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
สวัสดีนะคะ โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ